ครับวันนี้เราพามาชม แผงมือสอง ของ ซันเทค นะครับ สองร้อยแปดสิบ วัตต์ สี่แผง ใช้ร่วมกับปั๊มรีเวนโต้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแรง สิบสอง คิวนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม โวลต์ แอมป์อยู่ที่ หก แอมป์นะครับ กำลังวัตต์ตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยสามสิบ วัตต์ รอบอยู่ที่ สองพันสองร้อย ห้าสิบหก รอบนะครับ เป็นแผงซันเทคนะครับ สี่แผง แผงมือสองนะครับ ประสิทธิภาพยังใช้งานดีอยู่นะครับ แผงล็อตนี้สวยมากนะครับ น้ำออกนะครับ รอสักครู่นะครับ เพิ่งเปิดนะครับ นี่นะครับ น้ำออกเต็มท่อนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ หย่อนไปที่ห้าท่อนนะครับ น้ำแรงๆเลยครับ รูปแบบการ โครงสร้างเรานะ เทปูนเรียบร้อยนะ เดินท่ออย่างดีนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์ ช่างไผ่นะครับ ขอบคุณครับ